ใครที่เคยอยู่กับหมีขั้วโลกก็รู้หมีขั้วโลกเจอฉลามต้องเลี่ยงแต่ผมไม่เพียงแต่ไม่กลัวกลับร่วมมือกับแม่หมีจัดการไปตัวหนึ่งมองดูฉลามตัวมหึมาตรงหน้าผมรีบเข้าไปตรงรอยแผลที่ตัวเองกัดไว้เมื่อกี้กัดเข้าไปอีกคำยินดีด้วยโฮสกินฉลามกรีนแลนด์ได้แต้มวิวัฒนาการบวกหนึ่งให้ตายสิสมกับเป็นฉลามกัดคำเดียวก็ได้แต้มวิวัฒนาการตั้งหนึ่งแต้มนี่สามารถเปลี่ยนเป็นค่าสถานะให้ตัวเองได้ตั้งสิบแต้มเลยนะถ้ากินฉลามตัวนี้หมดค่าสถานะของตัวเองต้องพุ่งกระฉูดแน่ๆคิดถึงตรงนี้ผมก็กลืนเนื้อฉลามลงไปคำหนึ่งแล้วฉีกอีกคำยินดีด้วยโฮสกินฉลามกรีนแลนด์ได้แต้มวิวัฒนาการบวก ศูนย์จุดห้า คำที่สองได้แต้มวิวัฒนาการ ศูนย์จุดห้า นี่ก็คุ้มมากแล้วของที่เคยกินมาก่อนหน้านี้คำแรกจะได้เยอะคำที่สองได้อย่างมากแค่ ศูนย์จุดสอง แล้วอาหารชนิดเดียวกันยิ่งไม่สดแต้มวิวัฒนาการที่ได้ก็จะยิ่งน้อยลงแม่หมีเห็นผมไม่ทันได้ทักทายก็เริ่มกินอดไม่ได้ที่จะคำรามหนึ่งครั้งตบผมกระเด็นไปข้างหนึ่งแล้วตัวเองก็เริ่มฉีกกินเช่นกันผมลุกพรวดขึ้นมาเหลือบมองแม่หมีแวบหนึ่งรีบหันตัวไปอีกด้านหนึ่งของฉลามเริ่มกินหลายสิบนาทีต่อมาบริเวณท้องทั้งสองข้างของฉลามกรีนแลนด์ถูกผมกับแม่หมีควักจนเกลี้ยงแล้วโครงกระดูกขนาดใหญ่ดูน่ากลัวมากในความมืดหลังจากกินอิ่มดื่มพอแม่หมีก็ตาปรือแล้วเริ่มกรนในไม่ช้าเห็นดังนั้นผมจึงพิงแม่หมีแล้วค่อยๆหลับตาลงเช้าวันรุ่งขึ้นเสียงหมาป่าหอนดังมาจากไกลๆเป็นระยะผมรีบพลิกตัวไปมองปรากฏว่าไกลออกไปมีฝูงหมาป่าหิมะกำลังเดินวงเวียนอยู่จริงๆเห็นได้ชัดว่าตามกลิ่นคาวเลือดมาไม่เพียงแต่หมาป่าหิมะบนท้องฟ้าก็มีนกทะเลนานาชนิดบินวงเวียนอยู่แม้แต่ในกองหิมะที่ไม่ไกลออกไปยังมีเงาของสุนัขจิ้งจอกอยู่ด้วยซ้ำไม่คิดเลยว่าจะดึงดูดนักล่ามามากมายขนาดนี้แต่โชคดีที่บริเวณนี้มีแค่แม่หมีกับผมหมีขั้วโลกสองตัวถ้ามีหมีตัวผู้มาสักสองสามตัวไม่แน่ว่าอาจจะต้องทิ้งฉลามที่อุตส่าห์ล่ามาอย่างยากลำบากตัวนี้ไปมองดูฝูงหมาป่าหิมะตรงหน้าผมเหลียบมองพวกมันอย่างไม่แยแสคำรามใส่พวกมันหนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยๆเดินไปยังชายทะเลเช็ดคราบเลือดที่แห้งกรังบนตัวออกจนกระทั่งขนสีขาวกลับมาเหมือนเดิมผมจึงค่อยๆเดินเอื่อยๆไปข้างๆฉลามพิงหัวฉลามแล้วนั่งลงส่วนแม่หมีก็ยิ่งไม่เกรงใจไม่สนใจฝูงหมาป่าหิมะนี้เลยแม้แต่น้อยยังคงนอนหลับอย่างสบายอยู่บนพื้นหิมะเพียงแต่ทุกครั้งที่หมาป่าหิมะหอนแม่หมีก็จะหูตั้งแล้วขมวดคิ้วไม่แม้แต่จะลืมตาลูกหมีสู้หมาป่าหิมะได้แล้วแล้วที่นี่ก็ยังมีตัวเองอยู่ด้วยฝูงหมาป่าหิมะถ้าไม่อยากตายก็คงไม่กล้าเข้ามาแย่งแน่ๆผมใช้อุ้งเท้าหมีเกี่ยวเนื้อปลาชิ้นหนึ่งแล้วกลืนลงไปแล้วก็หันไปคายทิ้งไว้บนพื้นหิมะข้างๆเมื่อเผชิญหน้ากับการกระทำที่ยั่วยุเช่นนี้จ่าฝูงหมาป่าหิมะก็เงยหน้าหอนยาวดวงตาหมาป่าทั้งสองข้างแทบจะอยากกลืนกินผมทั้งเป็นมันรังแกหมาป่าเกินไปแล้วนายไม่กินก็แล้วไปยังจะมาคายทิ้งอีกผมเดินวนไปวนมาอยู่หน้าฝูงหมาป่าในที่สุดจ่าฝูงหมาป่าหิมะก็มองแม่หมีป่าอย่างดุร้ายแล้วหันหัวเดินจากไปอย่างหงอยๆฝูงหมาป่าหิมะก็วิ่งหนีไปแบบนั้นผมลุกขึ้นยืนอย่างเบื่อหน่ายมองดูเนื้อปลาชิ้นที่ตัวเองเพิ่งคายทิ้งไปในหัวก็เกิดความคิดแวบขึ้นมาทันทีตอนนี้มีเนื้อปลามากมายขนาดนี้ สามารถไปตกปลาบังคับใช้กฎหมายได้เลยล่อเหยื่อตัวอื่นให้มาติดกับคิดถึงตรงนี้ผมก็ลุกขึ้นจากพื้นคาบเนื้อปลาที่เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เข้าปากค่อยๆวิ่งไปยังฝั่งแม่หมีลืมตาขึ้นมองผมแวบหนึ่งแล้วก็หลับต่อไปอีกครั้งส่วนผมก็หาที่ในกองหิมะแบบสุ่มๆเริ่มใช้อุ้งเท้าหมีขุดอีกด้านหนึ่งประเทศรัสเซียในห้องปฏิบัติการแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยกวางหมิงมีภาชนะเรียงรายเป็นแถวในภาชนะมีซากสัตว์นานาชนิดลอยอยู่และข้างๆโต๊ะทำงานไม้แดงขนาดใหญ่มีหมีสีน้ำตาลตัวมหึมาสตัฟตั้งอยู่อาคาทาเธอมาทำไมชายชราใส่แว่นคนหนึ่งมองดูหญิงสาวตรงหน้าใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยปรากฏรอยยิ้มจางๆหญิงสาวชื่ออาคาทาดึงเก้าอี้ออกมาหยิบเทปวิดีโอขนาดเล็กออกมาจากตัววางบนโต๊ะแล้วพูดว่าอาจารย์คะครั้งนี้กลับมามีเรื่องสำคัญจะคุยกับอาจารย์ค่ะหนูตรวจพบที่บริเวณขอบจุดตรวจเจอหมีขั้วโลกสองตัวค่ะเป็นแม่หมีกับลูกอ่อนค่ะชายชราฟังคำบอกเล่าของอาคาทาขมวดคิ้วเป็นครั้งคราวมองดูเทปวิดีโอตรงหน้าชายชราดูเหมือนจะเดาอะไรบางอย่างได้หยิบเทปวิดีโอบนโต๊ะขึ้นมาใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ข้างๆทันใดนั้นในหน้าจอก็ปรากฏภาพแกะขาวล่าหมาป่าหิมะยังมีภาพเหยียบกล้องถ่ายรูปแตกละเอียดฉีกถุงบรรจุภัณฑ์ขาดชายชราดูแล้วก็นิ่งเงียบไปนานข้อนิ้วเคาะบนโต๊ะไม่หยุดหลังจากผ่านไปนานจึงพูดว่าอาจารย์จะยื่นขอเป็นพิเศษให้ใช้กล้องถ่ายภาพบินได้ช่วยแต่แค่คลิปวิดีโอนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทางโรงเรียนอนุมัติให้ทีมสำรวจขั้วโลกไปเว้นแต่ว่าเธอจะสามารถบันทึกข้อมูลของหมีขั้วโลกตัวนี้ข้อมูลของลูกหมีให้ได้จำนวนมากค่ะอาจารย์หนูเข้าใจแล้วค่ะอาคาทาฟังแล้วก็ยิ้มพยักหน้าให้ชายชราแล้วค่อยๆเดินออกจากห้องทำงานไปและหลังจากที่อาคาทาออกไปไม่นานชายชราก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วเดินไปที่หมีสีน้ำตาลสตัฟยื่นมือออกไปกดเบอร์โทรศัพท์มีงานชิ้นหนึ่งพวกนายจะรับไหมจับลูกหมีขั้วโลกตัวหนึ่งต้องเอาตัวเป็นๆชายชราพูดเร็วมากแจ้งความต้องการของตัวเองอย่างรวดเร็วเสร็จฝ่ามือลูบหัวหมีสีน้ำตาลสตัฟตรงหน้าเบาๆมุมปากเผยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมตอนนี้ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียชายเคราดกคนหนึ่งวางโทรศัพท์มือถือลงดึงเพื่อนร่วมงานสองคนที่อยู่ข้างๆให้ลุกขึ้นรีบลุกขึ้นออกจากบาร์อีกด้านหนึ่งบนธารน้ำแข็งขั้วโลกตอนนี้ฉลามตัวมหึมาเหลือแต่ตอนแรกผมคิดว่าถ้าประหยัดหน่อยจะกินได้สิบวันคาดไม่ถึงเลยว่าจะกินหมดในหกวันแล้วก็หมดเกลี้ยงแบบนั้นเลยด้วยแม่หมีกินแม้กระทั่งเครื่องในจนเกลี้ยงตอนนี้กำลังมองผมไม่หยุดอยู่ข้างๆแล้วก็คำรามใส่ผมหนึ่งครั้งได้ยินดังนั้นผมก็ค่อยๆเดินไปอย่างอิดเอื้อนหลังจากสื่อสารกันมานานขนาดนี้ผมพอจะเข้าใจความหมายบางอย่างในเสียงคำรามของแม่หมีได้แล้วถึงแม้จะไม่ทั้งหมดแต่ก็ใกล้เคียงแล้วแม่หมีลุกขึ้นยืนจ้องมองผมอยู่ครู่หนึ่งแม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ลูกหมีตรงหน้าเพิ่งจะผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวขนาดตัวกลับใหญ่ขึ้นอีกแล้วแถมยังสูงกว่าตัวเองเสียอีกนี่มันลูกหมีอายุไม่ถึงหนึ่งปีตรงไหนกันต่อให้เทียบกับหมีขั้วโลกโตเต็มวัยขนาดตัวก็ไม่เล็กเลยใช่ไหมล่ะแถมยังถือว่าเป็นหมีที่ตัวใหญ่ในบรรดาหมีโตเต็มวัยแล้วด้วยซ้ำเรื่องนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้มีระบบอยู่ในมือขอแค่มีแต้มวิวัฒนาการตัวเองจะตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้แต่แม่หมีไม่รู้ว่าในช่วงเวลานี้ผมสะสมแต้มวิวัฒนาการได้ทั้งหมด สี่จุดสาม แต้ม สามารถเพิ่มค่าสถานะได้ตั้ง สี่สิบสาม แต้ม เมื่อคืนหลังจากกินฉลามหมดแล้ว ผมก็เพิ่มค่าสถานะทั้งหมดแล้ว แล้วตอนที่ค่าสถานะทั้งหมดเกิน สี่สิบ แต้ม ระบบก็อัปเกรดอีกครั้ง เพิ่มฟังก์ชันแผนที่เข้ามา เช้าวันรุ่งขึ้น ข้างหูก็ได้ยินเสียงแม่หมีที่กำลังโมโหสุดขีด มองดูแม่หมีที่กำลังคำรามใส่ตัวเองอยู่ตรงหน้า ผมตบหน้าผากตัวเองแล้วลุกขึ้นนั่งทันที วันนี้ไม่รู้ทำไม แม่หมีถึงตื่นเช้าขนาดนี้ เห็นผมคลานออกมาจากกองหิมะ แม่หมีจึงหันหัวกระโดดลงไปในน้ำทะเล เริ่มภารกิจล่าเหยื่อของวันนี้ มองดูเงาของแม่หมีที่ค่อยๆห่างออกไป ผมหันหัวไปยังกับดักที่ทำไว้ริมฝั่ง อยากจะดูว่ามีสัตว์ตาบอดตัวไหนตกลงไปบ้างไหม เดินเอ่ยเอมา ถึงกับดักที่ตัวเองขุดไว้ ไกลออกไปก็เห็นหญ้าเน่าๆชั้นบน ถูกเหยียบจนเป็นรู ให้ตายสิหรือว่ามีอะไรตกลงไป ผมรีบมาที่หน้ากับดัก ปัดหิมะที่อยู่บนผิวออกไปข้างหนึ่ง ยื่นหัวเข้าไปมองในกับดัก ข้างในกลับว่างเปล่า แม้แต่ความสุขที่ตัวเองโยนทิ้งไว้ก็หายไปแล้ว นี่มันฝีมือใครกันวะ ตกลงไปแล้วยังกระโดดออกมาได้อีก ผมปูหญ้ากลับไปอย่างพูดไม่ออก หันไปนั่งอยู่ที่ริมหน้าผา มองดูผิวน้ำทะเลข้างล่างแล้วใจลอย ชีวิตหมีขั้วโลกมันน่าเบื่อเกินไปแล้ว ทุกวันจริงๆแล้วนอกจากกินก็นอน ที่น่าสงสารที่สุดคือบางทีก็ไม่มีอะไรจะกิน ความรู้สึกที่ต้องนอนท้องว่างมันทรมานเกินไปจริงๆ มองดูผิวน้ำทะเลผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ถึงแม้จะมีระบบอยู่ในมือ แต่จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าทางของตัวเองอยู่ที่ไหน หรือว่าจะต้องกินไปเรื่อยๆแล้วก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆ แล้วระบบมันจะวิวัฒนาการไปเป็นแบบไหนได้บ้าง ผมก็ยังไม่รู้เลย ในตอนนั้นเองท้องก็ร้องขึ้นมาอีก มองดูทะเลอีกครั้ง ผมหันตัวเดินไปยังอีกด้านหนึ่งของหน้าผา ไกลออกไปมีแมวน้ำตัวหนึ่งกำลังนอนอาบแดดอยู่บนผิวน้ำแข็ง แกนั่นแหละผมค่อยๆจุ่มอุ้งเท้าหลังลงไปในน้ำทะเล อุ้งเท้าหน้าจับผิวน้ำแข็งไว้ ค่อยๆหย่อนตัวลงไปในน้ำทะเล โผล่หัวออกมาแค่ครึ่งเดียว อุ้งเท้าหลังเหยียดตรง อุ้งเท้าหน้าก็พายน้ำเบาๆไม่หยุด พยายามไม่ให้เกิดเสียงแม้แต่น้อย เมื่ออยู่ห่างจากแมวน้ำประมาณหนึ่งร้อยเมตร ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ จุ่มหัวทั้งหัวลงไปในน้ำด้วย ค่อยๆคืบคลานไปยังแมวน้ำ หลังจากผ่านไปนาน ในที่สุดก็มาถึงใต้น้ำตรงตำแหน่งของแมวน้ำพอดี เงยหน้ามองแมวน้ำที่ยังไม่รู้ตัว ผมมองหาโอกาสแล้วกระโจนขึ้นจากผิวน้ำทันที อุ้งเท้าหน้าตบเข้าที่ตัวแมวน้ำอย่างแรง อ้าปากกว้างเต็มที่ กัดคอแมวน้ำแน่นทันที ขณะที่แมวน้ำยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็จัดการมันในทีเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นแม่หมีก็พาผมอพยพอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเรามาถึงอีกด้านหนึ่งของธารน้ำแข็งเดิม เวลาก็มาถึงตอนกลางคืนแล้ว เดินทางมาทั้งวัน ผมกับแม่หมีก็เลยพักผ่อนกันแต่หัวค่ำ แต่ในตอนนั้นเอง ในถ้ำบนภูเขาเหนือหัว ทันใดนั้นก็มีลำแสงสีแดงเข้มสองสายส่องออกมา เงาดำสายหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากในถ้ำ ดวงตาสองข้างสีแดงเข้ม กวาดตามองหมีขั้วโลกสองตัวข้างล่าง แล้วก็บิดตัวเลื้อยลงมาตามโขดหิน ลิ้นงูสีดำสนิทแลบเลียไม่หยุด ตอนนี้คลื่นซัดสาดโขดหินไม่หยุด น้ำกระเซ็นมาโดนตัวผมเป็นครั้งคราว ผมยื่นอุ้งเท้าหมีลูบหน้าตัวเองอย่างไม่ตั้งใจ ร่างทั้งร่างขยับเข้าไปข้างในเล็กน้อย ลืมตามองแม่หมีที่กำลังหลับสบาย ผมจัดหัวตัวเองให้ดีแล้วหลับตาลงอีกครั้ง อะไรอยู่บนหัวเนี่ย ผมที่หลับตาอยู่ก็สะดุ้งทันที เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่บนหัวตัวเองกำลังจ้องมองตัวเองไม่กระพริบตา ตอนนั้น บริเวณเอวรู้สึกถึงสัมผัสลื่นๆเย็นๆ ข้างหูได้ยินเสียงเสียดสีเบาๆ ผมลืมตาขึ้นทันที ให้ตายสิลิ้นใหญ่อะไรขนาดนี้มาจากไหนเนี่ย เห็นงูหลามตัวหนึ่งใหญ่กว่าเอวตัวเองเสียอีก กำลังเงยหน้าจ้องมองตัวเองนิ่งๆ ดวงตาสองข้างสีแดงเข้มแผ่ไอเย็นเยียบ เกล็ดลายพร้อยส่องประกายระยิบระยับ ลิ้นงูสีดำแลบเลียผมไม่หยุด ขนหมีทั้งตัวของผมลุกชันขึ้นทันที กลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เพื่อนายมาผิดที่หรือเปล่า นี่มันขั้วโลกนะโว้ย นายเป็นสัตว์เขตร้อนนะ มาอยู่ที่นี่จะชินเหรอ ใช้ฝ่าเท้าถีบถีบแม่หมี ปรากฏว่าแม่หมีกลับไม่มีทีท่าว่าจะตื่นเลย พลิกตัวแล้วก็กรนต่อ ทันใดนั้นหางงูหลามตรงหน้าก็ออกแรง รัดเอวผมไว้ทันที ทันใดนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดจากการถูกบีบรัด ผมคำรามลั่นใส่แม่หมีเสียงคำรามนี้ทำให้แม่หมีตกใจตื่น งูหลามที่รัดผมอยู่ก็ตกใจเช่นกัน แต่งูหลามดูเหมือนจะรีบร้อน ร่างงูทั้งตัวก็รัดผมไว้แน่นทันที ตอนนั้นแม่หมีที่รู้ตัวแล้วก็คำรามลั่น รีบพุ่งเข้าไปอ้าปากกัดงูหลาม มองดูหมีขั้วโลกที่กัดร่างตัวเองอยู่ แววตางูหลามดูเหมือนจะเย็นชามากขึ้น ลิ้นก็แลบเลียบ่อยขึ้น ผมที่ถูกความตายรัดพันอยู่ รู้สึกได้ว่าร่างงูหลามกำลังค่อยๆรัดแน่นขึ้น ผมคำรามใส่แม่หมีอย่างยากลำบาก บอกใบ้ให้แม่หมีรีบหนีไป แต่แม่หมีดูเหมือนจะคลั่งไปแล้ว อุ้งเท้าทั้งสองข้างฉีกกระชากเกล็ดงูหลามไม่หยุด ฟันแหลมคมแทงเข้าไปในร่างงูหลามอย่างแรง แต่พลังบีบรัดของงูหลามก็ไม่ได้ลดลง ผมรู้สึกว่าตัวเอง กระดูกในอกเหมือนจะหักแล้ว ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงพุ่งขึ้นสมอง ผมใช้แต้มวิวัฒนาการซ่อมแซมร่างกายไม่หยุด แต่ในตอนนั้นเอง งูหลามก็คลายร่างที่รัดผมอยู่ออกทันที หางฟาดเข้าที่ตัวแม่หมี พร้อมกับเสียงคำรามหนึ่งครั้ง แม่หมีถูกฟาดตกลงไปในทะเลทันที หลังจากดิ้นหลุดออกมาได้ผมก็ใจหายวาบ ในขณะเดียวกันในใจก็มีไฟโกรธลุกโชน ให้ตายสิข้าคือหมีขั้วโลกผู้ยิ่งใหญ่นะโว้ย เจ้าแห่งทหารในอนาคต แล้วยังมีระบบคอยคุ้มครองอีก ถ้าไม่ใช่เพราะแม่หมี ตัวเองคงจะถูกงูหลามตัวนี้กลืนกินทั้งเป็นแล้ว แบบนี้จะทนได้ยังไง ผมคำรามลั่นแล้วกัดเข้าที่ตัวงูหลาม อุ้งเท้าหมีกอดรัดร่างงูไว้แน่น ออกแรงในปากฉีกเนื้อออกมาคำหนึ่งทันที เลือดพุ่งออกมาเป็นสายทันที เหตุที่ถูกฉีกเนื้อออกไปชิ้นหนึ่ง ตอนนี้ร่างทั้งร่างเกร็งแน่น หางงูขนาดใหญ่เหวี่ยงไปมาไม่หยุด ฟาดเข้าที่โขดหินข้างๆ ฟาดโขดหินแตกเป็นเสี่ยงๆ มองดูพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ผมก็อดเป็นห่วงแม่หมีไม่ได้ แม่หมีในทะเลยังไม่โผล่ขึ้นมาเลย คิดถึงตรงนี้ ดวงตาทั้งสองข้างของผมก็ค่อยๆกลายเป็น สีแดงเลือดกัดเข้าที่แผลเดิมอีกครั้งอย่างแรง งูหลามที่ถูกฉีกเนื้อออกไปอีกครั้ง ตอนนี้ดูเหมือนจะมีอาการชัก แรงดิ้นรนของร่างกายค่อยๆลดลง รีบเลื้อยเข้าไปในถ้ำบนโขดหินอย่างรวดเร็ว และในตอนนั้นเอง บนเรือยอชต์ขนาดเล็กบนผิวน้ำทะเล ชายหลายคนแบกปืนไรเฟิลอยู่กำลังขับเรือมาทางเสียงคำรามอย่างรวดเร็ว น้องๆที่อยากดูตอนต่อไปของราชาหมีน้ำแข็ง สามารถคลิกที่ลิงก์มุมล่างซ้าย ดาวน์โหลดแอปจินรื่อโถเถียว ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าราชาหมีน้ำแข็งสี่ตัวอักษร อันแรกที่ขึ้นมาคือต้นฉบับจะสนุกกว่า รีบเติมเงินกันเลยนะน้องๆ